ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือคู่แรกครับของรายการป่าตองคอมแบ็ตครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนะครับ ก็คือค่ำคืนนี้ครับ ซึ่งเป็นคู่มวยไทยหญิงนานาชาติครับ ชกในพิกัด 106 ปอนด์ครับ ระหว่างทางด้านมุมแดงครับ แสงจันทร์ ก.เจริญศักดิ์ครับ นักชกจากตะกั่วป่าพังงาครับ พบกับทางด้านอเวทรา รีโวลูชั่นภูเก็ตครับ นี่จากฝรั่งเศสนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าดูจากรูปร่างนั้นดูว่าจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ ทางด้านแสงจันทร์ แต่ว่ากระดูกมวยน่าจะเหนือกว่าแน่นอนครับ เอาละครับ แสงจันทร์ ไฟต์นี้ดูเหมือนจะรู้ตัวนานพอสมควร
ค่ะ
นะครับ การฟิตซ้อมเที่ยวนี้ดีแน่นะครับ
ค่ะ
เห็นทางด้านหัวหน้าค่ายคุณสุพัฒน์บอกว่าไฟต์นี้ซ้อมดีมาก ตั้งใจอย่างแรงนะครับ หวังจะมาเกิดที่รายการของป่าตองไฟท์ไนท์และป่าตองคอมแบ็ตให้ได้
ค่ะ
นะครับ วันนี้คิดว่าเราจะสู้เขาได้ไหม ดูจากรูปร่างก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องความสูงนิดนึง
สู้ได้ค่ะ
แต่ว่ากระดูกประสบการณ์เราเหนือกว่าแน่นอน
ใช่
นะครับ เพราะเราชกมวยไทยมานี่ไม่ต่ำกว่า 30-40 ไฟต์แล้วแหละนะ โอเคครับ วันนี้สู้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
22 ค่ะ
22 นะครับ ก็ถือว่าแหมกำลังเข้าวัยเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นครับ คืนนี้ต้องดูว่าเจอกับอาเฟียฟ้านะครับ จะเป็นอย่างไรครับ โอเค Have you fight in Patong before?
No, never.
Oh, the first time tonight, first time.
Yeah.
Oh, are you worried? Are you excited for fighting tonight?
I'm very excited.
Yeah, excited. Yeah. And you don't afraid of her?
Sorry?
You can fight with her?
Yeah.
If you think?
Yeah.
You can fight Muay Thai many times. It's more than 40 times.
Yeah.
I think for him, for her before. Because you fight the young girl in now. And you how many fight for Muay Thai?
I have like 20 fights.
25, okay.
Yeah.
You are
It's a good challenge.
Oh, challenge amateur.
Yeah.
No, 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 professional.
No, amateur.
Amateur?
It will be the first professional.
Oh, yeah, yeah, okay. And this, are you good training too?
Yeah, I train a lot at Revolution.
Oh, very hard training, very hard training.
Every day.
Okay, you start training at the Revolution Phuket?
Yeah.
The big camp?
Yeah.
Okay, yes, sir. And then, so tonight you sure for the winner?
I hope.
You hope so. Yeah, I think like so.
<laughs>
I think like so. Yes, yeah.
Thanks.
And then for the last question, how old are you now?
27.
27?
Yeah.
She 22? Okay, no problem. Only 5 year different.
<laughs> Not too old.
Like a, yeah, yeah. เอาละครับ คู่เปิดหัวนี่ครับก็ดูจะสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าดูจากทุกๆ อย่างไม่ห่างกันนะครับ นี่ก็ชกมวยไทยมาก็ไม่น้อยเหมือนกันครับ แล้วก็อายุก็ 25 ครับ 27?
27.
โอเค 27 ครับ กับ 22 ครับ ถือว่า 5 ปีไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าฝรั่งนั้นถือว่า 27 นี่ไม่แก่นะครับ เอาละครับ คู่เปิดหัวครับ ลุ้นกันเลยครับ คู่นี้ครับ แหม หลายคนบอกว่าถ้าคู่เปิดหัวไปได้ดี คู่หลังๆ ก็จะไปได้สวยครับ แต่ถ้าคู่แรกพลาดก็เหนื่อยครับ